ผู้ชายในช่วงวัยกลางคนหรือบางที วัยสูงอายุแล้วที่ไปเที่ยวเนี่ยนะคะความจริงไม่ใช่ว่ามีเซ็กจัดหรืออะไรหรอกแต่เพราะว่าเซ็กเสื่อม
อยากจะ
อ๋ออยากจะ
ก็ต้อง ไปหาสิ่งกระตุ้น
พิสูจน์อ๋อ ช่วงติวรักเต็มร้อย
คุณตาคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอจะทำอย่างไรจึงจะให้สามีขึ้นมารับหันมารับผิดชอบครอบครัวบ้าง เราไม่ค่อยก้าวก่ายในหน้าที่การงานของเขากลายเป็นว่าเราส่งเสริมให้คือเรายิ่งไม่พูดเขาก็ทำเป็น ให้ทำไม่ค่อยจะมารับผิดชอบไม่เป็นไรนี่เขาคงไม่ถามเขาไม่อะไรกลายเป็นว่าเขาเลยไม่มาสนใจตรงเนี้ยค่ะ
ที่บอกไม่รับผิดชอบนี่คือไงฮะบินค่าน้ำค่าไฟไม่จ่ายกลับบ้านไม่ตรงเวลาหรือไงครับ
ไม่เคยจ่าย ไม่เคยไม่เคยช่วยจ่ายค่าห้องเลย
ไม่จ่ายไม่ช่วยจ่ายค่าใช้จ่ายโอเค
ค่ะ
ค่ะจ่ายเองค่ะลูกก็ไปโรงเรียนมีลูกแล้วค่ะ2 คนลูกก็ต้องไปโรงเรียนทุกวันพอเงินเดือนออกเขาก็กลับบ้านดึกบ้างไม่กลับเลยก็มีไม่ทราบว่าจะทำยังไงตอนนี้เขาก็ไม่เคยให้เลยถ้าถามก็จะมีเรื่องทะเลาะกัน
ค่ะ เออ อ๋อค่ะ คล้ายๆว่าเราไม่เรียกร้องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ความจริงอาจจะต้องเรียกร้องบ้างมั้งคะเพราะว่าถ้าไม่เรียกร้องแล้วก็ผลเป็นอย่างนี้ความจริงเรื่องของความรับผิดชอบในครอบครัวเนี่ยนะคะมัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มีหลายระดับนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชายบางคนก็แค่ไม่รับผิดชอบในเรื่องไม่ช่วยงานบ้านไม่ช่วยดูแลลูก
อืม
แต่ว่ายังส่งเสียเงินทองให้นะคะ
อืม
ค่ะ
บางคนก็ไม่ช่วยดูแลลูกไม่ช่วยดูแลบ้านเงินทองก็ไม่ส่งเสียนะคะไม่ทราบว่าของรายคุณตาจะคงจะระดับนี้
ค่ะ
บางคนร้ายกว่านั้นนะคะไม่รับผิดชอบอะไรเลยเงินก็ไม่ส่งเสียนะคะแล้วยังทำความเดือดร้อนเช่นดื่มสุราบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เล่นการพนันให้เราตามไปใช้หนี้
ค่ะนี่เหมือนกันค่ะ
โอ้โห
หรือว่าไม่ถูกใจก็ทุบตีนั่นคือเลวร้ายที่สุดก็คือครอบครัวซึ่งสามีไม่รับผิดชอบมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นเหมือนคุณหมอเป็นเหมือนคุณหมอพูดเลยค่ะ
ค่ะแต่นี้
อ่าฮะถึงขนาด
ค่ะ
หมายถึงระดับที่3
ทุบตีเลยนะฮะ
ค่ะ
เลยเหรอคะ
ค่ะไม่พูดถึงบางทีก็มีหนี้สินเข้ามาแล้วเรา
อ๋อเริ่มมีหนี้สินด้วย
ก็ถามเขาก็
อ๋อ
ต้อง
ว่าเราก้าวก่ายจู้จี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ทีนี้เป็นภรรยาเนี่ยนะคะความจริงการที่ให้อิสระแก่สามีไม่ไปก้าวก่ายเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะบางทีเนี่ยความเป็นส่วนตัวของแต่ละคนเนี่ยถึงแม้จะแต่งงานเป็นสามีภรรยากันเนี่ยเราก็ไม่มีสิทธิ์จะไปก้าวก่ายความเป็นส่วนตัวเขาทั้งหมด
ค่ะ
ก็ต้องให้เขามีความเป็นส่วนตัวบ้างแต่ว่าถ้าปล่อยให้เขามีความเป็นส่วนตัวซะจนเขาไม่รับผิดชอบเนี่ย
มากมากเกินไปค่ะ
ดิฉันก็คิดว่าบางทีเราต้องเปลี่ยนแผนแล้วมั้งคะ
ค่ะ
เพราะอย่างนี้เขาก็จะไม่รับผิดชอบเพราะเขาคิดว่าเขา
หรือจะเป็นความเคยชินนะคะ
ไม่มีความจำเป็นเพราะฝ่ายภรรยาก็ไม่เรียกร้อง
ค่ะ
นะคะเพราะเรียนคิดว่าบางเรื่องมันต้องมาทำสัญญาตกลงกัน
อืม
ว่าใครรับผิดชอบแค่ไหนนะคะเช่นว่าเรื่องในบ้านภรรยารับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายส่วนนั้นส่วนนี้สามีรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
มันต้องมาตกลงกันถ้าเกิดปัญหาอย่างนี้เพราะมิฉะนั้น คนที่รับภาระเยอะๆคือฝ่ายคุณตาเองเนี่ยถ้ามันทนไม่ได้สักวันหนึ่งแล้วเกิด แตกแยกกันเนี่ยนะคะมันก็จะเสียหายมากทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยถ้าพูดกันตั้งแต่แรกมีการตกลงกันเป็นเรื่องเป็นราวมันอาจจะไม่เลยเถิดไปถึงขนาดที่ ฝ่ายหนึ่งทนไม่ได้
ครับ
นะยังคิดว่าควรจะพูดดีกว่ามั้งคะอย่าตามใจเขาแล้วก็ทำแล้วเราก็เก็บ มาคับแค้นใจหรือเก็บมา
อืม
เป็นภาระอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณหมอค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณตา
ค่ะ
Mambo number 5.